นี่คือ master key ส่วนตัวของฉัน มันสามารถเปิดได้ทุกประตู แต่ถ้าจะขยายความมันเพิ่ม มันเข้าถึงได้ทุกระบบคอมพิวเตอร์ ฉันทำได้มากสูงสุดเพียงเท่านี้ แต่ฉันมั่นใจว่าเพื่อนๆของพวกนายเอากันอยู่หมัดแน่นอน โชคดีล่ะ
เฮ้ย คนที่พวกนายเห็นกันอยู่น่ะ เออเขาใจดีมากเลยนะ เขาช่วยเหลือพวกเราตอนนั้นไงล่ะ
โอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ อย่ามาผมงั้นสิ งั้นเอาเป็นว่านายจับตามองเขาไว้ดีๆ
โอเคครับผม
อย่าให้เขาหนีไปไหน
อะไรอ่ะ
รับทราบครับ
ฉันจะไปหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับพวกเขา
ได้นะครับท่าน
เออ ขอโทษนะเพื่อน คือปล่อยฉันได้หรือยัง
หุบปากกันเลยนาย ไม่มีสิทธิ์พูดตอนนี้
โอ้ โถไว้เรา